จะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you
เข้าเฟรมอ่ะแอนเข้าเฟรม
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดครับลุงแอดครับ
พยายามให้ผมก็เข้าเฟรมเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
เอารับแอด รับเค้กไปครับแล้วก็อธิษฐานก่อนใจเย็นๆรับเค้กไปอธิษฐานก่อน
ถอยหลังก็ได้
ไปอธิษฐานเดี๋ยวเจ้าของค่อยเป่า อ้าว
ผมขอบคุณหลายๆครับผม
Happy birthday to you
ครับผมขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆโอ้ย
ครับ โอ้ดูหน้าเค้กก่อนครับ
ดี
อันนี้ของขวัญวันเกิ
อ้าวมีของขวัญวัน
ด
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
เกิดด้วย
ขอบคุณครับผม
โอ้
อะไรเนี่ย
อยากคิดเฮีย
อยากเค้กเฮีย เค้กว่างมั้ย
เดี๋ยวเฮียได้เฮียได้
เค้กนี่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
สั่งตรงเลย เอาถ่ายรูปมาเด้ออย่าถ่ายวิดีโอ
จ้าถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ครับสำหรับวันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดลุงแอดนะครับ
ให้กินประจำ
เป่าเค้กไปเรียบร้อยนะครับมี น้องโบนะครับ ปู่นาวันชัยด้วยนะครับ เอาแปะของขวัญแกะของขวัญครับ
ครับผมครับผม
วันคล้ายวันเกิดลุงแอดครับวันนี้
ครับผมขอบคุณเท่าแก่บุญหลายครับผม
ครับโบเอา
กับน้องโบด้วยนะครับผม
ได้ยังเนาะวันนี้นะ รุ่น
กระเป๋า
เป๋าตังครับเป๋าตังเป๋าเงินล้าน
อะไรนะลา อะไรนะที่จระเข้
เป๋าหนังบ่
กระเป๋าหนังจระเข้ครับผม
โอ้ครับผมโอ้
เปิดดู
ข้างในอาจจะมี
แต่ว่ามีข้างในแน่เลย
ข้างในมีใบขับขี่ครับผม
ใบขับขี่ครับ แล้วก็ดอลลาร์
อุ้ย
10 ดอลลาร์ มี500 ก็ตั้ง
500 ดอลลาร์ครับผม
ขอให้
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผมขอบคุณ กันหลายครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆ
Happy birthday ครับ ครับเอารับเลยอันนี้เจ้าของของขวัญครับ
อันนี้เป็นขวัญถุงให้
ครับผม
ขวัญถุงขวัญถุง
ก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้
สองตัวท้ายนะ
เว้ยเขาก็จะได้หมื่นนึงนั่นแหละ
ครับผมเอา ได้มา 500เอาไป500
เออ
ล้านนะ
อุ๊ย
กลับคืน500 ล้านครับผม
มีเติมในกระเป๋าไหมครับ
ฮะ
เอาเปิดได้ใครดู
มีเติมในกระเป๋า
ไหน
ขวัญถุงขวัญถุง
ปันถุงโอเคโอเคเดี๋ยวจัด
จัดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
ขอบคุณครับ ขณะนี้4 ทุ่มนะครับ ลูกสาวยังไม่นอนเลย ตาแป้วเลย วันนี้นะครับนอนดึกแน่นอน มาอยู่ที่ศูนย์